เครือ CP ยกระดับมาตรฐาน ชูระบบตรวจสอบย้อนกลับ 6 ขั้นตอน เพื่อสร้างความโปร่งใสและความยั่งยืนค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปที่นิทรรศการของ Sustainable Innovation Traceability for a Better Tomorrow หรือนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน กับระบบตรวจสอบย้อนกลับเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ซึ่งจัดแสดงโดยของเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ค่ะ ในการยกระดับอุตสาหกรรมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยมีการใช้เทคโนโลยีนะคะ อย่างเช่น Blockchain รวมถึงภาพถ่ายดาวเทียมนำมาใช้ในกระบวนการผลิต สามารถติดตามได้ในรายการของ World Wide Wealth ค่ะ ในงานของกรุงเทพธุรกิจ Sustainability Forum 2025 ซึ่งเป็นเวทีสำคัญในการนำเสนอแนวคิดและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนระดับชาติ เครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ได้มีการจัดนิทรรศการ Sustainable Innovation Traceability for a Better Tomorrow หรือนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน ระบบตรวจสอบย้อนกลับเพื่ออนาคตที่ดีกว่า โดยนิทรรศการนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเครือ CP ในการยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ผ่านการนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างความโปร่งใส และเพิ่มความยั่งยืนในทุกกระบวนการ ซึ่งนิทรรศการนี้ชูระบบตรวจสอบย้อนกลับที่พัฒนาโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิวจำกัดหรือ CPP และบริษัทกรุงเทพโปรดิวจำกัดมหาชน BKP โดยนำเทคโนโลยี Blockchain และภาพถ่ายดาวเทียมมาใช้ในกระบวนการผลิต ในการสร้างความโปร่งใสทุกขั้นตอน พร้อมยกระดับห่วงโซ่อุปทาน ให้สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งสะท้อนวิสัยทัศน์ของเครือ CP ในการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสร้างอาหารคน อาหารสมอง และโอกาสในการเข้าถึงคุณค่า เพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคน ระบบตรวจสอบย้อนกลับนี้ไม่เพียงช่วยให้สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของข้าวโพดได้ แต่ยังเป็นเครื่องมือในการสนับสนุนเกษตรกรให้เข้าถึงเทคโนโลยี และวิธีการเพาะปลูกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งประกอบไปด้วย 6 ขั้นตอนค่ะ 1. ขึ้นทะเบียนคู่ค้าเกษตรกร และวาดขอบเขตแปลงเพาะปลูก ด้วยการระบุพิกัดและรายละเอียดของแปลงเพาะปลูก เพื่อให้สามารถติดตามข้อมูลได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ 2. ใช้เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูก ซึ่งป้องกันการบุกรุกพื้นที่ป่า และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในระยะยาว 3. ตรวจสอบแผนที่แนวป่าย้อนหลังถึงปี 2020 ปฏิบัติตามมาตรฐานของ EUDR หรือ European Union Deforestation Regulation เพื่อยืนยันว่าแปลงเพาะปลูกไม่ได้อยู่ในพื้นที่รุกล้ำป่า 4. ติดตามจุดความร้อนในแปลงเพาะปลูก 5. ตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดการเผา แล้วคำนวณหักออกจากพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมด และ 6. คำนวณปริมาณรับซื้อจากการหักพื้นที่ป่า และพื้นที่ที่มีการเผาออกจากพื้นที่ลงทะเบียน ซึ่งจะเป็นการสร้างความโปร่งใสในกระบวนการจัดซื้อ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม คุณทิติ ลุจินตานนท์ ประธานคณะผู้บริหาร กลุ่มธุรกิจการค้าวัตถุดิบอาหารสัตว์เครือเจริญโภคภัณฑ์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ระบบตรวจสอบย้อนกลับในเรื่องของวัตถุดิบ เป็นกระบวนการจัดซื้อของบริษัทกรุงเทพโปรดิวซ์จำกัดมหาชน สำหรับการจัดซื้อและนำมาผลิตเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งทุกขั้นตอนต้องสร้างความโปร่งใสในกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับได้ทั้งหมด
ทุกขั้นตอนนะครับจะต้องสร้างความโปร่งใสในการ ตรวจสอบย้อนกลับได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเริ่มจากการขึ้นทะเบียนคู่ค้าเกษตรกร นะครับการวาดขอบเขตแปลงเพาะปลูกนะครับแล้วก็นำเรื่องของเทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเพื่อมาตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูกนะครับป้องกันการบุกรุกพื้นที่ป่าแล้วก็ตรวจสอบ นะครับแผนที่แนวป่าย้อนหลังนะครับได้ถึงปี 2020 ตามมาตรฐานของ EUDR เพื่อรองรับ พื้นที่เพาะปลูกที่ไม่รุกป่านะครับแล้วก็ติดตาม จุดความร้อนที่เกิดในแปลงนะครับในช่วงฤดูกาลเพาะปลูก ต้นปีนะครับ ด้วยข้อมูลจากดาวเทียม แล้วก็ตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดการเผาแล้วคำนวณนะครับเพื่อหักออกจากพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมดเพื่อให้เรามั่นใจได้ว่า สินค้าเกษตรที่เรา จัดหามาทั้งหมดนะครับจะต้องไม่ได้มาจากการ บุกรุกพื้นที่แล้วก็ไม่ได้มาจากการเผาป่า
และทางดร.สดุดีสุพรรณภัย รองกรรมการผู้จัดการ สำนักบริหารความยั่งยืนธรรมาภิบาล และปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ เครือเจริญโภคภัณฑ์ ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ในภาพความยั่งยืนจะต้องมีความร่วมมือทุกภาคส่วน โดยนโยบายสำคัญคือห่วงโซ่อุปทานการรับผิดชอบ
เป้าหมาย SDG Goal นะครับเป็นสิ่งที่จะต้องมีความร่วมมือครับในทุกภาคส่วน ที่จะมามีส่วนร่วมนะครับ โดยนโยบายสำคัญเรื่องหนึ่งครับที่เราดำเนินการก็คือนโยบายเรื่อง ห่วงโซ่อุปทานอย่างรับผิดชอบนะครับ ซึ่งตลอดห่วงโซ่อุปทานเนี่ย เราต้องมีการทวนสอบ แล้วยืนยันนะครับในเรื่องของ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับที่จะให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆ ได้รับทราบ
สำหรับเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในระบบนี้อย่าง Blockchain และภาพถ่ายดาวเทียม นอกจากจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแล้ว ก็ยังช่วยสนับสนุนนโยบายที่สำคัญของเครือ CP นั่นก็คือ ไม่รับซื้อและไม่นำเข้าผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จากพื้นที่รุกล้ำป่า และพื้นที่ที่มาจากการเผา เพื่อเป็นการป้องกันระบบนิเวศอย่างยั่งยืน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเครือ CP เป็นองค์กรที่มุ่งดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน โดยตั้งเป้าหมายปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ หรือ Net Zero ภายในปี 2050 และมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปี 2030 ผ่านการส่งเสริมพลังงานหมุนเวียน และการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน และโครงการปลูกป่าที่เปิดโอกาสให้ทั้งองค์กรและชุมชนมีส่วนร่วม นิทรรศการ Sustainable Innovation Traceability for a Better Tomorrow จึงไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของเครือ CP เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความตั้งใจในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับทุกภาคส่วน พร้อมทั้งตอกย้ำบทบาทในฐานะผู้นำด้านความยั่งยืนระดับโลก ที่มุ่งสร้างสังคมและสิ่งแวดล้อมที่มั่นคง เพื่อคนรุ่นปัจจุบันและอนาคต นิทรรศการ Sustainable Innovation Traceability for a Better Tomorrow นะคะ ถือว่าเป็นการตอกย้ำบทบาทของเครือ CP ในฐานะผู้นำด้านความยั่งยืนระดับโลกค่ะ และนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะคะ ในการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการแก้ไขปัญหาอุตสาหกรรมได้ด้วยค่ะ